เออมื้อนี้คือบรรยากาศดีจังเฮ้ยแม่นวะ
ผู้สาวคือบ่มาทางนี้นะว่าจะคนนะว่า
เฮ้ยจังไดล่ะ
สุรานารีเนาะ
โอ้
เฮ้ยกินเหล้ามีไม่ยิ่งมันเลย
มันจังเข้ากันเด้
แม่นวะ
นี่ผู้ลิ้นเนาะ
ครบสูตรเลยเนาะ
เออ
โอ้ยเอาเอานี่เนาะ
เอออย่าเล่นหลายแม่เว้ย
โอ้ย
โอ้ย มันจะมันจะได้ไปซื้อดู
ห่วยห่วย
ว้าย
โอ้เอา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 
เฮ้ย เนาะ
แก้วนี้ให้ผู้ใหญ่
มา
อ่า
อืม
ให้ผู้อาวุโสก่อน
ห่วย ที่กินกูเศร้ากินสี่ห้าปีได้แล้วนี่อันนี้ว่าสูเอิญซื้อได้
แม่นบ่
เออ
โอ้ย
หัวจะมากินนี่เด้
โอ้
เออหลายปีแล้วไม่ได้กินหัน
บ่ โอ้หลายปี
อืมโอ้โอ้โอ้
บาดข้อจวดเลย
ของแท้ตัวนี้
เงินเหลียว
โอ้ยห่วยโอ้ยกินยากกว่านี้ก็พากูกินเนาะ
มันเป็นไง
มันกินยากสนอกมันคือบ่อันซื้ออันทุโลกทุเรียนมุ่นน่ะมันกินน่ะ
อืม
กูว่าสิบอกมึงว่าสิบอกมึงถามมึงหลายเทื่ออยู่เหมือนถูกกันนี่แหละ
ว่าจังได
ว่าจังใดพ่อใหญ่
ยามกินเหล้าเนี่ยโอ้ยกูอยู่เสกโทษเอิ้นโทษส่วน
อืม
บัดยามมันสุซื้อทุเรียนซื้อบักเงาะมันสุกูบ่เอิ้นกูจักเทื่อแน่
อืม
ยามกินเหล้าก็เอิ้นกูดีแท้
มันบ่แม่นจังซั่นพ่อใหญ่ ทุเรียนนี่เขาเอาไว้กินกับครอบครัว เราเนี่ยครับเอาไว้กินพบปะสังสรรค์ตัวสังคมแหมสังคม
โอ้ยเนาะ เอิ้นกูจักเทื่อแน่เห็นว่าก็ได้หันจะกูบ่มีเงินซื้อเนาะ ซื้อทุเรียนมาก็กินอ้างกูเนาะ
เว้ยว่าจังซั่นบ่
มันเราเนี่ยบ่กินก็คมกิน โอ้นี่เราสังคมติ
แม่น
แม่น
ทุเรียนสังคมบ่มีติ
บ่
โอ้ยเอาลิ้นใส่แม่น่ะทางนี้มันเว้ย
อ้าว
เอาแล้ววะ
มามามา
มาแต่ทางเดียวนั่นเมื่อนั่น
โอ้โอ้
ห่วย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 มายังน่ะบัดนี้เนาะ
โอ้ โอ้
สั้นสู่เด้มันสั้นสู่เด้
สั้นสู้บ่เนี่ย
เว้ย
โอ้ยอย่าปานนั้นอย่าปานนั้น
ห่วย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  ตอนมันยกลงคือบ่สั่นมา
เออเศร้าสั่นเลยบัดนี้
โอ
นี่แต่เศร้าสั่น้เลย
ได้การได้การ
ลูกเมียถามเด้
ถามมา
เป็นหยังเจ้าเอิ้นคือบ่เศร้ากินจังเทื่อนั่นเรายาหั่นบ่ซั่น
เออ
เออ
เมียจมอยู่บ่ได้ก็กิน
เออ
เมียพาไปวัดเนาะ
เออ
วัดนั่น ให้ผัวคิดได้ฟังพระเทศน์ว่าซั่น
เออคิดได้บ่บัดนี้
เว้ยก็เจ้าวาดเป็นเทศเนาะไปมื้อนั้นเนาะ
เออว่าจังไดล่ะบัดนี้
การเล่นการพนันก็ดีการมีแม่น้อยก็ดีการกินเหล้าก็ดีว่าซั่น สรุปว่าอันที่กูเฮ็ดมาทั้งหมดนี่มันดีเบิด เออกูเลยบ่เศร้า
เว้ย
มันแม่นอยู่บ่
เอ อ ก็แม่นจังเนาะ แต่แม่ไปวัดเฮานั่น
โอ้ยไงสวนเจ้าฟังบ่สุดแม่ง
จังแล้วก็ได้ยินวางสิเนาะ
บ่
การได้สิ
คนหินสำนั้นตน สาราเลย
เออดีหมด เออจำได้เท่านั้นแหละ
เว้ย
โอ้ อ่า
เฮ้ยเขาทาน
ตัวนี่เฮ็ดอาชีพอีหยัง
ว่ากรีดยางแหล้วเบิ่ง
กรีดยางบ่ โอ
แม่นครับ
้
จบปริญญาตรี
เฮ้อ
กรีดยาง
จบปริญญาตรีมากรีดยาง
เออ
เฮ้ย โอ
บ่
้
บ่อยากเป็นลูกน้องคนลูกพี่
ว่าจังซั่นบ่
เออ
แม่น
มันเป็นลูกน้องเมียบัดนี้
เฮ้ย โอ้ เออไงศูนย์
เออ
คือได้ยินข่าวว่าเจ้ามักเลี้ยงไก่เจ้าเลี้ยงไก่บ่
เออมักเลี้ยง
เอ้าเจ้าคือบ่ไปลงทะเบียนนำเขาผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่หั่นแหม
ลงแสล่ะ
อยู่เฮียนผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ลงลงมันเป็นหยังบัดนี้
เอ้าคือจังซี่ ข่าวเขาสิมีงบทางรัฐบาลมาให้
ผมมาสนับสนุน
สนับสนุน
โอ้คนเลี้ยงไก่เนี่ย
แม่นข่อยเห็นเจ้าบักเลี้ยงไก่เสียเดะเดี๋ยวนี้
เอาก็จะดีแท้
ดีเด้อล่ะ
เออก็จังว่านั่นแหล้วเจ้าคือบ่ไปลงทะเบียน
โอ้ห่วย มันก็จะไปได้นี่เนาะ
อืม
โอ้
เป้าพื้นนี่ไงศูนย์เจ้าเลี้ยงมาจักปีละไก่นี่
ไม่ไก่นี่มันเลี้ยงมาสองสามปีแล้วเนาะ
เออ
แล้วเจ้าได้กำไรบ่ล่ะพ่อใหญ่
เออ
ไม่เลี้ยงไก่ตามที่กิ่งที่เฮ็ดมาสามสี่ปีนี่ซ้อมๆมั่งเนี่ยมันบ่ค่อยได้กำไรเด้อ
เอา
เออบ่มีกำไร
เอา
ขาดทุนมีแต่จกกับจกเนาะ
คือว่าจังซั่น
คือว่าจังซั่น
โอ้ยมันก็หลายแนวเนาะค่าใช้จ่ายเขาหั่น
เออ
อืม
จักค่าเดินทางจักพาสปอร์ตพาสเปิดโอ้ยซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็ยังได้เติมให้อีกอยู่
เออ
อืม
โทรศัพท์เขาก็ซื้อยังเติมเงินกับแม่นเฮาคือเก่าเนาะ
เออ
ไก่พันธุ์ใดเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่
เออ
เอาบ่แม่นไก่อันนั้นบ่แม่นไก่พันไข่บ่แม่นไก่เนื้อไก่ที่ว่าได้
ไก่ยังซั่นน่ะ
ไก่อยู่ร้านอาหารน่ะแหม
เออ
โอ้โห
โอ้ยข่อยละฟังอยู่ตั้งโดน
ไก่ ขาขาวๆหั่นน่ะ ไก่น่ะบ่ค่อยเลี้ยงดอกบ่ค่อยมักเลี้ยงปานใด
โอ้ยเขาเรียกไก่บัดนี้เนี่ยเบิดหดสวนยาง
โอ้ยจังว่าหมดเนื้อหมดตัวอยู่นี่
อืม
ไก่พันธุ์นี่มันกินหลายคือว่า
เออ เอาเอาเอาเลื่อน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 
เนี่ย
โอ้ย
มันก็ลิ้นโดคือลิ้นเล็งแท้
เอามันฮอดรอบแล้ว เลี้ยงนี่เอารถผู้ใดไปละห้อง
รถพ่อใหญ่ศูนย์แหละ
โอ้ไป ร้านบ่
เออ
ไม่ รถมึงน่ะเนาะ
เว้ยรถข่อยบ่มีน้ำมัน
เว้ยบ่มีหนังบ่เติมมัน
โอ้ยบ่เติมจังได๋ดูนี่นะ
เติมได้ไหม
มันบ่มีน้ำมัน
เติมได้ไหมเฮ็ดจังได๋สิเนาะ
เอารถเจ้าน่ะแหม่เจ้าผ่าคุ้มมาเฮ็ดหยัง
เว้ยรถเฮามันออกไปบ่ได้
เอ้ามันเป็นหยัง
บ่ได้ส่งงวดหลายเดือนแล้วกูเสี่ยงไว้เด้
เฮ้ย
เอาว่าเพ่นผ่านบ่ได้ได้ แล้วก็ยึดได้
เฮ้ย
ว้าย
โอ้
โอ้ย
ยเนาะ
มีเงินส่งงวดเนาะ
โอ้ยตายมาที่นี่
โอ้ยยังว่ารถผู้ใดก็ออกได้ยังว่า แต่ว่ามันสิส่งตลอดรอดฟังบ่นี่
อืมอืม
ว่ากูจะไปขึ้นหรอเพราะว่า อยากหยังแซ่บๆกูไม่ได้กินน้ำเขา แย่งไปแม่ตายแต่ค่ารถ
เออ
อยากกินลาบเนื้อก็ไม่ได้กิน
เออ
อุ้ย
มันแมนบ่เนาะ
กูก็เทิงเลี้ยงไก่เนาะ
นั่นเดียวล่ะ มันไปลงน้ำไก่เบิดนะ
อ่าแกมาแกมาแกมา
เออโอ้ยเมียหูบ่ได้เลยตายได้
นั่นเดียว
ว่าบ่เลี้ยงรถกูคือพ่อเมียได้
เฮ้ยมันเป็นยังไง
อืม
เนี่ยชีวิตนี่มันก็มีแต่ผ่อนเนาะกูเนาะ
ฮะ
อืม
อันเมียก็ผ่อน
เออ
รถก็ผ่อน
เออ
ซ้ำบ่นำไปหาหมอว่างั้นสิบกว่ามื้อหันหมอว่าเจ้าสิตายผ่อนส่งได้พะซั่น
เอาปีกวางสั่น
ว่ากูว่าแล้วแม่งตายก็สิได้ผ่อนบ่สนุก
อืม
แต่สดบ่ได้บ่
เฮ้ย
มันก็มีอย่างที่มีแต่ผ่อนแต่แต่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
บัดนี้เมียนี่ผ่อนบ่ทันเหมิดกูก็เลยว่าเก่งใจพ่อเฒ่าเนาะผ่อน น่าเท่าหลายเทื่อแล้วมันบ่ได้จักเทื่อเนาะ
อืมคัน
กูก็เลยว่าเกี่ยว
เอา
พาพาเมียไปคืนได้
เอา อันผ่อนนั่นน่ะ ค่าดวงไหลไปนี่ก็ได้ผ่อน
ห้าร้อย
เฮ้ย
โอ้ยเจ้าก็ได้
อันห้าร้อยเดี๋ยวมาผ่อนมาทั้งเบิดนั่น
เออ
เว้ย
โอ้ยมันก็มันจ่ายหลายทางนะเพราะมันว่าหาว่าได้เงินได้อยู่
เออ
แล้วมันไปหลายทางเนาะเงินเนาะ
อืม
บัดนี้เก่งแกเล่าก็เลยโอนเมียไปคืนเล่า
เฮ้ย
บ่อยากให้เรามายึดเอง
โอ้
บัดนี้เราไปเมืองแล้วเราว่าไว้กูบ่ยึดดอกว่าซั่น
ไปขึ้นวางสั่น
มึงเอาไปขับช่วงล่างพังเบิดแล้วว่าซั่น
โอ้ยว่าไปอีระบาดที่นี่
เอ้ยช่วงล่างมันพังเราก็บ่เอาแล้วเนาะ
โอ้
โอ้
มันก็หลายปี
ย
เออ
แล้วเนาะพ่อใหญ่
เอาก็ส่งกลับมาก็จังบ้านจะได้หาเงินไปให้เราอยู่นี่ก็ได้
จังซี่ก็มีบ่เดี๋ยวนี้
มีแล้ว
อุ้ย
เกิดได้ไงมาข้อยก็หาแต่ได้ยินนี่ล่ะ
เออแม่นอยู่ เงือดไหล
อ่ายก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 เลยกันอ่า
เนี่ยอยู่อีกแล้ว
ยก
มันจังเลื่อนไหล
โอ้ยเอาขึ้นนั่นมาแต่ขวดน้อยๆก็ได้
เออ <laughs> โอ้ย เกิดมากับเขาตะคอยได้ยินนี่ล่ะ โอ้ย มันก็นี่คือไปเหี่ยวโดนเลยวะ
อ้ายมันเหี่ยวดูแต่มันเป็นเบาหวานทุกห้านี่
เออ ว่ามึงก็ยังเจียงแหน่แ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 น่
มันย่างเสียงไม่ได้หรอกมันหาโมงแรงแล้ว ไม่ต้องเสียงสิ
โอ้ย
กินน้ำกันนี่คือเมามันคือเมาออกหน้าออกตาใช่ไหม
ว่าแม่นอยู่
เออมันก็อยู่กับอัน
ไว้
ข้ออ่อนเลยนี่
โอ้มันก็บ่อ่อน
เออต้องเคยพูดนะ
เอา
อย่าว่าเด้อน้ำเฮียใส่ไม่ยังหัน
มัน
อย่าว่าเด้อห้อยเหี่ยวหัน
มันบ่หวิด มันบ่หวิดมันบ่หวิด
งั้นบ่วิทย์
เออ
เหี่ยวหาขาเจ้าของ โอ้ย
มัน
เคยเห็นมันแต่น้อยอยู่
เป็นจังได
แค่นี้เลย
เฮ้ย
ทั้งน้อยทั้งจี
เว้ย
เฮ้ยผมก็ได้เมียนำเขาอยู่เห็นว่าก็ได้
โอ้
เออได้อยู่กับถูๆที่ไทยเป็นแหละ
อืม
นี่มันเคยจมกูฟังอยู่ว่ามันเนี่ยมีปัญหาปัญหาเรื่องเดียวนี่
มาจากไหน บ่ มีวิธีแก้มันบ่ล่ะนี่
โอ้ก็บอกกันเป็น ปุ่นผ้าตัดน้ำหมอมันก็บ่ไป
ว้าย
สองสามหมื่นนี่
อย่าไปหาเฮ็ดเด้ยายศูนย์เลย
ไม่ยัง
เห็นอยู่บ่เขาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดดังเฮ็ดแก้มเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เออ
มันเน่ามันเปื่อยนั่นน่ะ
โอ้อันนี้เน่าน่ะหมดเลย
เอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
นี่อย่างเดียวเนาะ
มีอันเดียวดิ
ผมก็บ่กล้าเสี่ยงแล้วพ่อใหญ่
เออ
เกิดว่าเสียมันไปนี่ผม จบเลยชีวิตนี่บ่เหลือหยังแล้ว
บ่แม่นบ่มีเงินบ่เนาะสามหมื่นเขาเอาหันไงสำเร็จ
อืม
อืม
ว่าไปเลยบัดนี้
เออเอาสิ
เอาจังไหน
มันจะได้ไงหัน
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
จังไดล่ะพ่อใหญ่
มีวิธี ธรรมชาติ
อืมวิธีไหน
เคยเคยไปเลี้ยงควายบ่ตะกี้ถ้าเฮาเป็นจักน้อยหั่น
ไม่เคยแล้วเนาะ
อ๋อผมไปซุมื้อ
เออแตนมันสิอยู่น้ำมันพุ่มไม้แหม
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เอามันตอดมือตอดน้ำค้อนงั้นเนี่ยไว้ไข่หนาไข่อยู่ได้
เออ
จะบ่กล้าเข้าบ้านผู้ใดจะอายผู้สาวเนาะ
เว้าอยู่นี่
เดี๋ยว
เอาแตนมาตอด
เฮ้ย
เออ
เดินตอนเลยบ่พ่อใหญ่
เสี่ยวใหญ่สำใด
เฮ้ย
เออบวมใหญ่เลย
เฮ้ย เว้าไปบาดนี่
มันแม่นอยู่บ
เอ่ อเอาเยอะบ่
โอ้ย
แต่ว่ามันนั่น
มันก็ใหญ่คราวเดียวเนาะคันมันโอ้ย
โอ้ยก็ประมาณชั่วโมง
ตอดเช้าแลงก็ยุบแล้วเว้ย
ชั่วโมงหนึ่งมันก็ยุบ
บ่
มันยุบก็บ่ยาก
ยุบอีก ยุบอีก
ตอดอีก
ยุบอีก
ตอดอีก
เว้ย
ขนาดนักกระสุบขอห้างเลย
เนี่ย
จัดการเลย
โอ้ยเอาจังซี่สั่น้
โอ ย
ไอ้มีแนวแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
เออ
อิหยังล่ะอ้าย
แต่ยังบ่ปานใด
เออจังบ่ใหญ่อยู่
เออ
ยังบ่ใหญ่อยู่
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เออ
ว้ายไปจับเห็นอยู่บ่ อันเพิ่นนะกว่า
อะไร
แม่นอนเว้นบ่
เออบักตอหัวเสือนั่น
ต่อหัวเสือหั่น
ตายพอดีแล้วข่อย
อืม
บ่ต้องบ่ต้องเอามาตอดต่อหัวเสือหั่นมันจะมีหูอยู่
เป็นจังได โอ้
ป้อนเข้าไปในหูเลย
ตาย
อ่าไม่ใช่ซ้ำสากมองก็ได้
เฮ้ย โอ้ยเจ้าก็
เอ้
เออ
บอกไปแล้วพระเยซูเลย
ถ้าวิธีนี่โอ้ข่อยตายพอดีพ่อไง
ซ้ำสากมอง
เออ
พี่
เอามึงอยากให้มันใหญ่ก็มึงก็อดเอาแล้วเนาะ
สู้บ่ไหว
เออ
อดเอา
โอ้
โอ้
เออป้อนเข้าไปในห้างรถ
มันบ่มีวิธีอื่นมา
มีวิธีเดียวนะธรรมชาติ
โอ
โอ้ยกูคิดป้อน
้
กูเห็นคือเห็นสภาพเนาะ
อืม
กูเคยมีปัญหาอยู่เคยไปถามหมอเด้
เออ
เออมาว่า
เออไปหา
หมอว่าจังได๋บัดนี้
ไหนบ่
หมอ ตะกี้หมอเขาจะว่าเก่งเนาะผ่าตัดได้เนาะ
เออ
อืม
เลยถามหมออยู่ หมอบ่มีแนวเฮ็ดให้มันใหญ่บ่หมอว่าซั่นดอก
อืม
หมอโอ้ยผมก็บ่ได้เรียนทางนี้โดยตรงเด้ครับว่าซั่น
เออ
แต่ว่าผ่าตัดผมพอเฮ็ดได้อยู่
อืม
แต่ว่าสิมาใส่สารเคมีใส่สารกระตุ้นหยังผมมันบ่เก่งผมบ่อยากแนะนำหรอกว่าซั่น บัดนี้สิออกมาปั๊บหมอจับแขนปั๊บโลด
ว่า
อันเปลี่ยนกับผมบ่ครับว่าซั่น
คือว่าจังซั่น
อันของของผมใหญ่เด้ว่าซั่น
อืม
เว้ย
เฮ้ยเจ้าคือบ่เปลี่ยนกับ
แม่นบ่หมอ
เจ้าคือบ่เปลี่ยนมาแล้วซั่น
เราซั่น
เออหมอถามเปลี่ยนเนาะ
น่ะ เออ
หมอว่าของเฮาน้อยแต่ว่าแข็งดีแล้วว่า
เออ
เราอยากได้
โอ้
วันนี้เรามาเปลี่ยนว่าของผมดอกผมใหญ่เด้ว่าซั่น
เออ
เออแล้วใหญ่เด้ว่าซั่น
ไงล่ะ
แต่ว่าบ่แข็งเด้ว่าซั่น
โอ
กูก็เลยบ่เอาเนาะ
้
เอามาหยังมาหาสแตกบ่ไงบ่แข็งเนาะ
เนาะ
นั่นแหละก็เลยบ่ได้
โอ้ยข่อยก็เลือกข่อยก็เลือกเอาหน่อยมันแข็งอยู่แล้วเนาะ
เออปล่อย เออไอ้มันธรรมชาตินี่แหละกูว่าดีแล้ว
เนาะ
นี่แล้ว ถึงจะน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
อืม
อาจจะมาคำเตือนเด้อพวกกันน้อยๆสั้นๆนี่
เป็นยังไง
อืม
นอนเวลานอนน้ำเมียงอย่าไอได้
หืม นี่ก็วางสั่น
ว่า
มันสิหลุด
อุ้ย
เออเมียด่าได้ เออเวียนบอกผู้ใหญ่บ้านเฮาหั่น
ว่า
ก็แปลว่าให้ให้ซอยเน้นๆ
เออ
แต่ว่านี่บังไปเหี่ยวไหมผมเห็นอยู่ในห้างหนึ่งเฮาลองบ่เฮา
เฮ้ย
เออ
ที่รัดต่อมือแรงไง
เฮ้ยเอาลวดไปบุดำให้เด้อ